เมื่อวานนี้มีม็อบประชาชนที่เดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ มาหารัฐบาล หัวหน้ารัฐบาลก็คือแพทองธารชินวัตรไม่ไปเจอ แต่ทำอะไรรู้ไหมฮะ อุ้มลูกเดินเล่นอยู่ที่สนามหญ้าหน้าทำเนียบรัฐบาล ใจดำไหม ไหนบอกว่าจะฟังทุกความเดือดร้อนของประชาชนไง นี่คือภาพเปรียบเทียบครับ นอกทำเนียบรัฐบาลคือความเดือดร้อนจากการถูกรุกรานของปลาหมอคางดำในทำเนียบรัฐบาลคือแม่บ้านคนหนึ่งเลี้ยงลูก ถ้าอยากอยู่กับผัวและลูกลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีไปเสีย แล้วไปเป็นเมียคนใต้ มีผัวเป็นคนใต้นะฮะ แล้วไปเป็นแม่ของเด็กสองคนนี้ เราไม่รังเกียจหรอกครับการที่นายกมีครอบครัวแต่นายกต้องแยกแยะกาลเทศะคำนี้หวนกลับมาหาแพทองธารอีกแล้วบุคคลที่ไม่รู้ว่าครอบครัวได้สั่งได้สอนเรื่องคำว่ากาลเทศะบ้างไหมว่าช่วงเวลาใดควรทำอะไรสถานที่ไหนควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร ทำเนียบรัฐบาลเป็นที่ทำงานอย่างเป็นทางการ ของนายกรัฐมนตรี เป็นสถานที่ราชการ เข้าใจไหม White House ทำเนียบขาว เป็นสถานที่ทำงาน บ้านพักประธานาธิบดีคือบ้านพัก เอาลูกมาวิ่งเล่นได้ ลูกไม่วิ่งเล่นในสนามหญ้าทำเนียบขาว ฉันใดก็ฉันนั้น เราไม่เอาลูก ซึ่งแต่งตัวอย่างไรก็ได้ มาเดินเล่นมาวิ่งเล่น ที่ทำเนียบรัฐบาล รัฐมนตรีคนอื่นๆก็มีลูก ข้าราชการ ที่มาทำงาน ก็มีลูก ทำไมคนเหล่านั้นไม่ฉวยโอกาส ไม่ทำราวกับว่าทำเนียบรัฐบาลคือเนอร์เซอรี่ คือศูนย์พักพิงเด็กเล็ก ของอบต. ของอบจ.เพราะเขารู้จักแยกแยะ ว่าชั่วโมงนี้เขาคือข้าราชการ นั่นคือกาละ สถานที่นี้ คือที่ทำงาน นั่นคือเทศะ และมันเป็นที่ทำงานในระบบ ราชการด้วย ลูกมารับได้ นายกเป็นแม่ได้น่ารักดี แต่มันผิดที่ผิดทางผิดเวลาผิดโอกาส ย้ำอีกครั้งว่าโมเมนต์ที่นายกเป็นแม่นั้นน่ารักดี แต่มันผิดที่ผิดทางผิดเวลา นี่คือปัญหาของผู้หญิงที่ชื่อแพทองธารชินวัตร ผู้ไม่รู้เลยว่ากาละคือโอกาสไหนต้องทำตัวอย่างไรต้องทำหรือไม่ทำอะไร เทศะคือสถานที่ไหนทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ คนไทยก็เอื่อมระอาและเหนื่อยหน่ายและไม่อยากลามปามไปสู่คำว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะเด็กหลายคนพ่อแม่ก็สอนจนปากเปียกปากแฉะแต่เป็นสันดานของตัวเขาเองที่ไม่ซึมซับรับฟังและนำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง นอกเหนือจากการถูกตำหนิประนามอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยถูกมาก่อน กรณีรับทูตจากประเทศภูฏานเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ผมอยากจะฟังความคิดเห็นของท่านผู้ชมว่าเราจู้จี้จุกจิกกับนายกไปไหม กรณีที่เขาเอาลูกมาเดินเล่นที่สนามหญ้าซึ่งมันก็ชั่วแป๊บเดียวประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นล่ะ คือไม่ได้มีปัญหานะกับการที่แม่คนหนึ่งจะอยู่กับลูก แต่เวลาเนี้ยเธอเป็นนายกหรือเธอเป็นแม่ เธอต้องแยกให้ออก มันเหมือนกรณีที่สงกรานต์ปีที่แล้วแพทองธารไม่อยู่เมืองไทย ไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัว แล้วพอถูกตั้งคำถามถูกตำหนิ เธอก็บอกว่านอกเหนือจากการเป็นนายกเธอก็เป็นแม่ด้วยเธอก็เป็นเมียด้วย เธอต้องเป็นเมียตลอดเวลาไหมอะ24 ชั่วโมง 365 วันต่อให้เธอไม่อยู่กับผัวคนก็รู้ว่าเธอมีผัวต่อให้เธอไม่อุ้มลูกคนก็รู้ว่าเธอมีลูก มันมีชั่วโมงอุ้มลูกและมีชั่วโมงทำงานในฐานะนายกรัฐมนตรี มันมีชั่วโมงอุ้มลูกกับชั่วโมงอุ้มประชาชน ต้องแยกแยะให้ออกว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงไหน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงต้องทำอะไร เราเป็นผู้บริหารสูงสุดของสถานที่เนี้ย ที่เรียกว่าทำเนียบรัฐบาล ทำเนียบรัฐบาลไม่ใช่บ้านตัวอย่างในโครงการหนึ่งโครงการใดของ SC Asset บริษัทโคตรญาติของเธอ ทำเนียบรัฐบาลไม่ใช่ออฟฟิศหรือคาเฟ่ของ AIS กิจการของโคตรญาติเธอ นี่ไม่ใช่บ้านคุณหญิงพจมานชินวัตรแม่ของเธอ นี่ไม่ใช่บ้านจันทร์สองล่าบ้านของทักษิณชินวัตรพ่อของเธอ เข้าใจไหมแพทองธาร เมื่อไหร่เธอจะมีสมองพอที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้และวางตนให้เหมาะสม ถามท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งว่าเราจู้จี้จุกจิกกับนายกแพทองธารเกินไปไหม ถ้าเกินไปบอกได้ ถ้าเกินไปบอกได้ แต่สิ่งที่เราตำหนิติติงนั้นไม่ได้เกิดจากความเกลียดชัง เราต้องการให้สถานที่มันถูกใช้อย่างถูกต้อง เหมาะสม เราอยากให้นายกรัฐมนตรีวางตนได้สง่างาม แต่งกายได้ถูกกาลเทศะ พูดอย่างคนมีสติปัญญาไม่ใช่อีงั่ง หลานอีโง่ลูกไอ้ขี้โกงน้องไอ้ขี้ยาหรือต่างๆนานาที่สังคมเขาติฉิน เราได้ยินเราก็ไม่สบายใจหรอกเพราะไม่ว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกเธอเธอคือนายกรัฐมนตรีของประเทศในขณะนี้ ก็เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องสะท้อน ขึ้นไปยังตัวเธอ ด้วยความมีเหตุมีผล ไม่ใช่ด้วยอารมณ์โกรธเกลียดชิงชังกูไม่ใช่พวกมึงมึงไม่ใช่พวกกูคงไม่ใช่ วันนี้จึงขอตำหนิเรื่องนี้ ซึ่งก็ตำหนิไปหลายครั้งแล้ว ลูกมารับที่ทำงานน่ะมันน่ารักดีแต่ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนเขาทำเลย เขามีเวลาที่จะเป็นพ่อมีเวลาที่จะเป็นแม่ ที่เหมาะสม ที่ถูกต้องแก่กาลเทศะแก่วาระและโอกาส ไม่ต้องเอาคนอื่นคนไกลมาเทียบเอาอาของแพทองธารมาเทียบ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็มีลูก ชื่อน้องไป คุณเคยเห็นยิ่งลักษณ์เอาลูกมาชุลมุนวุ่นวายในที่ทำงานที่เรียกว่าทำเนียบรัฐบาลไหม แล้วอีคนนี้เป็นใครเป็นหลานยิ่งลักษณ์ มันช่างไม่เรียนรู้ความเหมาะสมจากกันและกันคนพวกนี้มันมีพ่อมีแม่ปู่ย่าน้าอาเอาไว้ทำไมวะ มีไว้แล้วไม่เรียนรู้ ฮะ เนี่ยมันคือปัญหาครับ ปัญหาการวางตัวของนายกซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานสุดๆละ สำหรับคนที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่ การวางตัวเป็นสิ่งแรกที่เขาจะต้องเรียนรู้ ส่วนไอ้ข้อครหา ว่า ปลาหมอคางดำอยู่ข้างนอกอีนายกใจดำอยู่ข้างใน เอาจริงๆแพทองธารแกก็สะทกสะท้านอยู่นา เพราะเสียงตำหนิติติงมันเยอะไง มันจึงมีการสื่อสารออกมาจากตัวเธอเองในวันนี้ แพทองธารชินวัตรให้สัมภาษณ์กรณีประเด็นดราม่าไม่สนใจการแก้ปัญหาเรื่องปลาหมอคางดำของกลุ่มผู้ชุมนุมเครือข่ายประชาชน 19 จังหวัด ที่มาชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้นายกแก้ไขปัญหาหน้าทำเนียบรัฐบาลแต่กลับพาลูกๆมาเดินเล่นที่สนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าอย่างอารมณ์ดี สื่อมวลชนพรรณนาอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ บอกว่าก่อนตอบคำถามดังกล่าวนายกหันมายิ้มเจื่อนๆแล้วก็ตอบว่า
ค่ะ จริงๆคิดว่าพี่น้องประชาชนถ้าฟังอยู่แล้วเนี่ยในคำถามหรือว่าในเหตุการณ์ที่ถูกว่าไม่สนใจเรื่องปลาหมอคางดำนะคะแล้วก็พาลูกไปวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆคนเรามันไม่ได้มีมิติเดียวนะคะว่า ทำงานก็คือทำงานนะคะเรื่องของประชาชนมันมีความเดือดร้อนแน่นอนอยู่แล้ว เรื่องของปลาหมอคางดำอะไรเราได้สั่งได้คุยกับทางประมงไปเรียบร้อยหมดแล้วในทุกๆอันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วดิฉันพาลูกวิ่งเล่นทุกวันที่มีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้น วันไหนที่ใกล้ชิดกับลูกได้ก็ใกล้ชิดกับลูกนะคะไม่ได้รบกวนการทำงานแต่อย่างใดเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าวันที่ตารางแน่นอะไรไม่สามารถเจอลูกได้ก็ไม่ได้เจอนะคะคิดว่าก็เหมือนพ่อแม่ที่ทำงานทั่วๆไปนะคะอันนี้ก็ต้องมีความเข้าใจ ในชีวิตของมนุษย์นะคะที่ทำงานมนุษย์แม่ก็ทำงานมนุษย์พ่อก็ทำงานมนุษย์ลุงป้าน้าอาก็ทำงานหมดนะคะทุกมนุษย์สามารถมีครอบครัวได้นะคะมีชีวิตที่มีความสุขของตัวเองได้ในแง่ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นการจัดสรรเวลาเป็นสิ่งสำคัญไม่ได้แปลว่าเราทำอย่างหนึ่งแล้วไม่ได้ทำอย่างหนึ่งนะคะจริงๆว่า ในเรื่องงานนี่ดิฉันแทบจะ มันก็อยู่ในหัวตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเพราะทำงานทุกๆวันนะคะก็แนะนำให้ทุกๆท่านว่า ดูแลสุขภาพนะคะแบ่งเวลาให้ถูกต้องอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อไปกับองค์กรกับครอบครัวกับหน่วยงานกับประเทศแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
พูดดี แต่ทำไม่ตรงกับที่พูด การจัดสรรเวลาเป็นสิ่งสำคัญ คือคำที่หลุดออกมาจากปากแพทองธาร ถามว่า นั่นเป็นเวลางานหรือเวลาเลี้ยงลูก นั่นคือการจัดสรรเวลาแล้วเหรอแพทองธาร ปากดี ปากดีตลอดแหละ แต่พอถึงขั้นปฏิบัติชิบหายวายป่วงทุกครั้ง นั่นเป็นเวลาทำงาน เธอเคยเห็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเอาลูกมาอุ้มอยู่ที่สนามหญ้าหน้าทำเนียบรัฐบาลไหม เธอเคยเห็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรอุ้มลูกเอาลูกมาเดินเล่นสนามหญ้าหน้าทำเนียบรัฐบาลในเวลาทำงานไหมแม้กระทั่งพ่อเธอ เคยเอาเธอมาเดินเล่นที่สนามหญ้าหน้าทำเนียบไหม คำว่าการจัดสรรเวลาเป็นสิ่งสำคัญใช่ ถูก แต่เธอไม่ได้ทำไง เธอแยกออกไหมว่าเวลานี้ต้องเป็นเมีย วันหลังก็เอาผัวมาขึ้นเตียงที่ทำเนียบรัฐบาลเลยสิ ในเมื่อเรายังต้องเป็นเมียอยู่อะ แต่เวลามันใช่ไหมอะ สถานที่มันใช่ไหมอะ แน่นอนในคนหนึ่งคนมีหลายสถานภาพอยู่ในตัวเอง เราก็ต้องเป็นลูกของใครสักคนหนึ่งเป็นผัวหรือเป็นเมียของใครสักคนหนึ่งหรือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องเป็นนักเรียนเป็นครู ในหนึ่งคนไม่ได้มีสถานภาพเดียวหรอก แต่การรู้ว่าเวลานี้ต้องเป็นอะไรสำคัญที่สุด เกิดวันหนึ่งแพทองธารแม่งกลัดมันขึ้นมาว่าตายเวลานี้ฉันต้องทำหน้าที่เมีย แต่พอดีอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนี่ไม่เรียกโทรเรียกผัวมาที่นี่เหรอหรือแล่นไปหาผัวที่ไหนสักที่หนึ่งเหรอ นี่ไงคือคำว่าจัดสรรเวลาที่แพทองธารพูดเอง แต่แพทองธารไม่ได้ทำไง ถึงต้องใช้คำว่าปากดี ถามว่าเวลานั้นคือเวลาของการเป็นแม่ใช่ไหม การไม่เอาลูกมาอุ้มตอนนั้นแปลว่าเธอไม่ได้ทำหน้าที่แม่หรือเปล่า ไม่ใช่ ถ้าใช่ยิ่งลักษณ์เป็นแม่ที่บัดซบมากนะยิ่งลักษณ์ไม่เคยเอาไปมาอุ้มเดินเล่นที่ทำเนียบยิ่งลักษณ์เป็นแม่ที่เลวใช่ไหม ก็ไม่ใช่ เวลายิ่งลักษณ์อยู่กับลูกคือเวลาที่เธอสวยงามที่สุดเลยเธอเป็นแม่ที่ดีเธอไม่เคยสอนลูกเธอให้ก้าวร้าวเมื่อเทียบกับคุณหญิงพจมานสอนอุ๊งอิ๊งกับยิ่งลักษณ์สอนน้องไปต่างกันมากผลลัพธ์นะครับเราไม่รู้กระบวนการสอนของแม่สองคนนี้แต่ผลลัพธ์ที่ตัวลูกไปกับอุ๊งอิ๊งต่างกันมากราวกับหัวและส้นตีน อุ๊งอิ๊ง เวลานั้น เธอเป็นแม่ แต่เวลานั้นเธอต้องทำหน้าที่แม่ด้วยการอุ้มลูกเดินเล่นในสถานที่นั้นไหม เธอลองถามปิฎกผัวของเธอดู ในเวลาที่เมียต้องทำงาน ทุกสังคมทุกครอบครัวเขาก็มีคนอื่นเข้าทำหน้าที่ เช่นผัว เช่นปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ก็พ่อของเธอไม่ใช่เหรอที่บอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน ทำไมไม่ให้มันเลี้ยงล่ะ บอกพ่อสิว่าเวลานี้หนูต้องทำงานเป็นเวลางานของนายกรัฐมนตรีครับพ่อ ฝากหลานหน่อยนะคะผัวหนูก็ไม่ว่างค่ะ เด็กต้องมีใครสักคนดูแลให้ความรักให้ความอบอุ่นให้ความปลอดภัยพ่อก็พูดกับคนไทยทั้งประเทศดีคะว่าจะมาเลี้ยงหลานพ่อเคยเลี้ยงบ้างหรือยังอะคะ นี่ไงคุณแพทองธาร เราไม่ได้ให้คุณลาออกจากการเป็นแม่ เราไม่ได้คุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แม่ แต่คุณต้องรู้ว่าแต่ละชั่วโมงเวลานาทีชั่วโมงนี้ขอเป็นเมียก่อนนะคะแล้วก็กระโดดขึ้นเตียง ชั่วโมงนี้เป็นแม่เล่านิทานให้ลูกฟังกินข้าวกับลูกไปส่งลูกที่โรงเรียน สอนการบ้านลูกอบรมบ่มนิสัยว่าขึ้นศาลอย่าไปเบะปาก ตอบปัญหาประชาชนอย่ากวนตีน แต่งตัวถูกกาลเทศะแขกบ้านแขกเมืองมาทำหน้าที่ให้เหมาะสมสวยงาม อุ๊งอิ๊งพูดถูกแล้วว่าการจัดสรรเวลาเป็นสิ่งสำคัญแต่อุ๊งอิ๊งไม่เคยจัดสรรได้ถูกเลย เวลาที่ทำเนียบรัฐบาลคือเวลาของการเป็นนายกรัฐมนตรี เวลาที่บ้านจันทร์สองล่าหรือบ้านแม่คือเวลาที่เป็นลูก เวลาที่บ้านตัวเองคือเวลาที่เป็นแม่และเป็นเมีย เราจะเป็นเมียที่ทำเนียบรัฐบาลมันก็ไม่ใช่ทุกสถานการณ์ไป งานสโมสรสันนิบาตเราเอาผัวมาได้ในฐานะคู่สมรสนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นเราแสดงตนว่าเรามีผัวเราเป็นเมียเราเป็นคู่สมรสได้ เราจึงไม่สามารถแสดงตนว่าเราจะเป็นแม่ในทุกเวลานาทีทุกสถานที่นะคะ คุณแพทองธารคะ ส่วนปัญหาเรื่องปลาหมอคางดำเนี่ย ประเด็นมันอยู่ที่คุณไม่ส่งตัวแทนรับหนังสือจากเขาเลย นั่นคือความใจจืดใจดำ นั่นคือความไม่แยแสสนใจ มันเป็นการสื่อสารที่ชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเรียกว่าในหมวดของวัจนภาษาหรืออวัจนภาษา เพราะถ้าเป็นรัฐบาลที่สนใจทุกปัญหาของประชาชน ประชาชนถ่อสังขารมาถึงนี่แล้วขนปลาหมอคางดำมาเทแล้ว สกปรกเลอะเทอะไหมสกปรกเลอะเทอะ แต่สิ่งที่มันอยู่หลังความสกปรกเลอะเทอะคืออะไรคือความเดือดร้อนและเป็นความเดือดร้อนที่เขารู้สึกว่ารัฐบาลไม่ฟังเขาไม่ช่วยแก้ปัญหาให้เขาเขาจึงต้องทำสิ่งนี้เป็นมาตรการสุดท้ายเป็นไม้ตาย หวังว่ารัฐบาลจะฟังเขาเขาทำหนังสือมาเอามายื่นส่งตัวแทนไปรับหรือไม่ เอาเวลาที่อุ้มลูกออกไปรับหนังสือได้ไหม เพราะมันคือเวลาของนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เวลาของเมียและแม่ งงไหม งงลาออกไปเถอะ อย่างงง ถ้าเรื่องแค่นี้งงประเทศกูชิบหายแน่ ประเทศกูย่อยยับแน่กูมีนายกที่งงกับเรื่องที่ไม่ควรงงโง่กับเรื่องที่ไม่ควรโง่ง่ายกับเรื่องที่ไม่ควรง่าย แล้วประเทศจะเป็นยังไงอ่ะ ฮะ ประเทศจะเป็นอย่างไร ก่อแก้วพิกุลทอง เปลี่ยนเรื่องแล้วนะ เดี๋ยวคนจะบอกว่า ด่านายกนานจัง เอาให้ประเด็นมันครบ จบในคลิปเดียวจะได้เข้าใจใครส่งให้นายกก็จะได้สมบูรณ์แบบ ส่วนจะรู้สึกรู้สาไหมก็ไม่ได้คาดหวัง เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตำหนิมาหลายครั้งแล้วเอาลูกมาเดินเล่นเนี่ย พูดบ่อยแล้วว่ามันไม่ใช่บ้านตัวอย่างของ SC Asset ไม่ใช่บ้านพ่อเธอไม่ใช่บ้านแม่เธอไม่ใช่บ้านผัวเธอไม่ใช่บ้านเธอมันคือทำเนียบรัฐบาลของประเทศไทย เคยรู้สึกไหมอ่ะ และทำไมยังพูดพูดเพื่อให้ประชาชนรู้สึก พูดเพื่อให้ประชาชนรู้คิด และมองไปที่นายกที่ไม่รู้สึกและไม่รู้คิด และช่วยกันชี้นิ้วไปว่าเมื่อไหร่จะรู้สึกเมื่อไหร่จะรู้คิด นั่นคือหน้าที่ของเราไม่ใช่พูดแล้วมันไม่รู้สึกก็เลยเลิกพูดแล้วประเทศจะเป็นยังไง ใช่ไหม